ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาพบกับคลิปที่สี่นะครับเข้าสู่เขตกันทรลักษ์แล้วนะครับ จาก ขามห้วยขยุงไปกระแมนเขตกันทรลักษ์เลยนะครับตอนนี้เข้าสิขามสะพานห้วยขยุงแล้วนะครับขามห้วยขยุง นะครับ เข้าเขตกันทรลักษ์นะครับ อ่าเข้ามาสู่บ้านไร่เจริญนะครับบ้านไร่เจริญ นะครับ ที่ไปบรรจบกับทางหลวงสองสี่นะอีกบ่กี่กิโลทางหน้านี่นะครับเดี๋ยวผมสิแลนเสร็จสองสี่ให้เบิ่งว่าพัฒนาไปหอดใจเดี๋ยวนี้ง่ายแห้งครับพี่น้อง ไร่เจริญนะครับบ้านไร่เจริญ เลยไปกับสิแมนวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์นะครับ อ่า บ้านไร่เจริญนะครับเนาะ ที่มีไร่เจริญหินอ่อนนะครับนี่ครับ เฮ็ดพวกไม้หินอ่อน ขายนะครับ นี่ก็จะเป็น กองอำนวยความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับแต่ละหมู่บ้านกำลังสิมาต่างด่านต่างอย่างเนาะ ครับ ค่อยๆมานะครับเด้อ รถแล่นแห้งแล่นไวหลายครับ อ่า นี่ก็จะถึงวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์นะครับด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวที่เข้าซ้ายจังหน่อยครับช่วงนี้ รถทีเดียวมาเข้าบ้านหนองห้างนะครับ อ่า ออกขวาจังหน่อยนะครับ งามครับงามโอเค ช่วงนี้ก็จะเป็นวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์นะครับเป็นสถาบันการศึกษาระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับของอำเภอกันทรลักษ์นะครับ ยกฐานะจากวิทยาลัยการอาชีพนะครับเป็นวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์นะครับ เลยมากก็จะเป็นบรรจารแล้วครับทั้งหน้านี้ที่เข้าเส้นสองสี่นะครับ เส้นสองสี่ โชคชัยเดชอุดมนะครับโอ้ตอนนี้ตัดใหญ่แห้งพี่น้องเดี๋ยวทะเบิงเด้องามขนาด ตอนผ่านหวยตะไม้นี่งามขึ้นอย่างเลย โอเค เบิ่งจากงามครับผมสุดยอดเลย นี่ก็จะมาหอดปั๊มเชลของอาเฮียสิริพุนชัยนะครับ ด้านขวามือนะครับปั๊มเชล หนึ่งเดียวในกันทรลักษ์ครับสิริพุนชัยบ้านจานนะครับ ยี่สิบเก้าหกหนึ่งนะครับรหัสราคาของอาเฮียแก้นะครับ เก้าหกหนึ่งนะครับ นี่ครับมาถึงทางหลวงหมายเลขสองสี่แล้วประเทศเป็นสะพานยกระดับข้ามแยกบรรจานเลยครับโอ้ยอองตองขนาดเด้อยังว่า เขาต้องไปแลนลอดใต้สะพานทั้งรางนะครับเพื่อที่ไปทั้งเส้นสองสี่ ที่จะไปห้วยตะไม้เราไปเข่ากันทะลัก ทางด้านหน้าเมืองนะครับจริงๆตรงไปกับเป็นปั๊มน้องแต่นะครับปั๊มน้องแต่ อ่าแต่ว่ามื้อนี้ทางมันยังบ่แล้ววันไหนทางมารีผมก็เลยว่าสิไปทาง ห้วยตะไม้ให้เบิ่งก่อนนะครับ แยกบรรจานนะครับพัฒนาเป็น สะพานยกระดับข้ามแยกแล้วนะครับสำหรับจุดตัดทางหลวงหมายเลขสองสี่นะครับนี่ไปโคราชกับไปทางนี้ เห็นไหมครับลูกศรบอกอยู่ นี่เขากับเขาว่าลอดใต้สะพานเนาะ ตรงไปกับแมนปั๊มน้องแต่โหลดครับในเครือไผ่สีทองนะครับน้องแต่ นะครับกับเพิ่งคลอด ลูกชายหรือลูกสาวเนี่ย นั่นแหละครับ ถัดมาก็จะเป็น อ่าปั๊มไม้นะครับปั๊มเอสโซไม้แต่ว่ามันของเฮาเด้อ ถ้าของไผ่บ่ฮู้กันมาเปิดอยู่นี่ เออ อ่านะครับก็เข้าสู่ถนนสองซีนะครับตอนนี้คือแลนยาวฮอดสีคิวกันนะครับเส้นนี้ เดี๋ยวผมสี พาไปเบิ่งวิวงามๆนะครับบ่องห้วยตะไม้แล้วก็บ้านซัมศรีอุดมนะครับซึ่งเป็น อ่าซัมตะรมซัมศรีอุดมซึ่งจะเป็นจุดที่เขาขายปักทุเรียนนะครับ ของฝากจากศรีสะเกษซุ่มหอมกระเทียมต่างๆนะครับ กะสิมีหลากหลาย นะครับ เลยหม้อทั้งหนาเนี่ยนะครับทั้งหนาไป อ่านี่นะครับ นี่กา เป็นปั๊มใหม่นะครับแต่ว่าผมพูดว่าของไทยคือกันเนอะ ถัดมากะสิเป็นปลา ยางนะครับปลายางปลา สวนยางพารานะครับของกันทรลักลายครับกันทรลักแหล่งยางพารา ลาย เทิงก็เป็นผลผลไม้นะครับผลไม้ นี่ครับวิวงามครับอยู่หม้อเทิง งามหลายๆครับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็สิขึ้นเนินนะครับตะกี้มันจะเป็นหม้อหม้อบ้านศรีอุดมนะครับเกิดบ้านศรีอุดม นะครับจะมีทางลัดเขากันทะลักเลยให้กันแต่ว่าทางกีฬาหลายผมยังบ่พาลัดเข้าไปนะครับพี่น้อง เอ่อก็ มาเบิ่งกันก่อนนะครับขึ้นไปทางหม้อนี่เห็นวิวทิวทัศน์กันทะลักเกือบเบิดเมืองเลยนะครับเห็นเป็นสุดลูกหูลูกตาเลยเพราะว่ามันเป็นเนินเขาเตี้ยๆนะ อ่าอันนี้เขาเรียกบ้านศรีอุดม กสิมีของฝากนะครับจำพวกหอมกระเทียมพริกผลไม้ สดต่างๆนะครับรวมถึง ทุเรียน บ้านซับตะล่มนะครับนี่ข้างหน้านี่นะครับเรียกบ้านศรีอุดมนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของดินภูเขาไฟกันทะลักครับนี่ครับ อ่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อความสวยงาม ถนนสองซีก็งามอองตองเลยแบบนี้ เงาฮอดเดชฮอดเดชอุดมฮอดสีคิวแล้วครับสีเล่นตลอด อ้าว นี่นะครับ ความสวยงาม งดงามที่สุดนะครับ นี่ครับมีของฝากแล้วตลาดของฝากพี่น้องอยากได้ยังล่ะหอมกระเทียมก็แวะได้นะครับข้างทาง และช่วงนี้มันเป็นถนนตัดกันกับระวัง พี่น้องกันทรลักษ์เพิ่นเซินมาแต่ฝั่งตรงข้ามเลยเด้อประเทศทางกลับรถเราเอง ครับนี่ครับเดี๋ยวเลยเลยหม้อนี่ไปเห็นวิวงามเห็นทิวเขาพนมดงรักนะครับ ทอดยาวตลอด ตลอดแนวเลยนะครับ งามขนาดนะครับนี่ผลหมากรากไม้นะครับใครอยากได้อย่างก็เอา แวะซื้อได้เลยตามอัธยาศัยนะครับ ใกล้ๆแถวปากช่องนะครับแถวๆนี้นะครับ นี่ครับทางลัดเขากันทรลักษ์แต่ว่าผมบ่พาไปเด้อมัน ถนนบ่ค่อยดีปานใด อ่ามาเบิ่งวิวเห็นบ่ครับเห็นภูเขาใหญ่ๆไหมครับเงาเขาใหญ่ๆนั่นก็คือ ทิวเขาพนมดงรักนะครับ ที่กั้นระหว่าง ประเทศไทยแล้วก็กัมพูชานะครับ นี่วิวงามบ่พี่น้อง กันทรลักษ์เด้อเฮียตี๋พามาเบิ่งแล้วนะครับ งามสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ก็อากาศดีครับแรงๆมากนี่มาเบิ่งอาทิตย์อัสดงริมห้วยตะไม้นี่ก็สวยงามนะครับ นี่มีร้านกาแฟน้ำแซ่บๆนะครับ อ่ามาเบิ่งมาพักผ่อนกันนะครับ แต่ว่ารถเส้นนี้ค่อนข้างจะใช้ความเร็วสูงนะครับ พี่น้องก็ พยายามเข่าซ้ายนะครับเด้อรถจะสิบ่ไม่บีบแต่อะไรเสียอารมณ์ครับ มีแต่ผู้คักๆผู้แห้งๆนะครับ อ่าใส่ความเร็วกันระมัดระวังนะครับ นั่นน่าจะเป็นบ้านตะกาดนะครับบ้านตะกาด มีทางเลี้ยวเขาสวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับพี่น้องเห็นไหมครับสวนทุเรียนภูเขาไฟ อ่า วิวงามครับ คันว่าแล้วเมื่อใดอากาศดีๆเห็นทะเลหมอกได้เลย เนิ่นมองหันนี่แหละ อากาศถ้าที่ ทอดยาวลงไปสู่ห้วยตะไมนะครับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับในเขตอำเภอกันทรลักษ์ งามครับงามงาม อ่าชมความงามทางวิดีโอกัน เต็มอิ่มครับวันนี้ อ่า สี่คลิปซ้อนเนาะเขากันทรลักษ์เลยแบบนี้ เห็นไหมครับเห็นเงาเขาริบๆตาพี่น้องเนาะ นั่นคือเขาพนมดงรักนะครับถนนสายนี้ก็เทแลนตรงเลยอีสานใต้กันทรลักษ์ ขุนหาญขุขันธ์นะครับภูสิงห์ ไปออกสังขะนะครับออก เอ่อปราสาทนะครับ ของสุรินทร์นะครับเขาประโคนชัยนางรอง หนองกี นะครับหนองบุญมากนะครับโชคชัย นี่ครับห้วยตะไม้พี่น้องครับวิวธรรมชาติงามครับ นี่จุด วิวหลักล้านครับเป็นบัวหลวงงามๆบอกพี่น้องกลางธงนะครับเด้อนี่ห้วยตะไม้นะครับผมสิแล่นซาๆเด้อให้พี่น้องได้เห็นความงดงาม ทัศนียภาพอ่างเก็บน้ำห้วยตะไม้นะครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ งามที่สุดครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษครับ มีชาวประมงมาหาปลาทอดแหกันหลายครับนี่ครับครับกำลังเฮ็ดแหเฮ็ดปลาเฮ็ดไส้เฮ็ดม่อง อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวใส่เขาอำเภอกันทรลักษ์นะครับ ไปฮอดสถานีวิทยุกระจายเสียงของเรานะครับ ก็ถือว่า ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพครับ เอาละครับเบิ่งกันงามๆนะครับเด้อ ช่วงนี้ก็ เป็นช่วง ทางตรงตลอดนะครับพี่น้องก็ต้องระวังการหลับในนำแน่สำหรับผู้ขับขี่นะครับแล้วก็อย่าคึกคะนองเกินไปนะครับเพราะว่า มันก็ ถนนดีเนาะคนก็ใส่ความเร็วสูงผมว่ามันก็ เป็นของคู่กัน เวลามีอย่างตัดหน้ากระทันหันมันสิเอาบ่อยู่นะนะ ครับตอนนี้ก็จะเข้าสู่อำเภอกันทรลักษ์นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าสู่กันทรลักษ์นะครับนี่ถนนนะครับไปสุรินทร์ตรงไปก็จะไปสุรินทร์ ครับนี่เข้ากันทรลักษ์นะครับ ชมกันสดๆงามๆเลยพี่น้องนะครับ จากวารินกันทรลักษ์นะครับ เบิ่งกันเต็มอิ่มนะครับ เข้าสู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ครับอำเภอกันทรลักษ์นะครับสองสองหนึ่งนะครับ เลี้ยวขวาไปศรีสะเกษนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีด่านความมั่นคงความปลอดภัยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นการมาอำนวยความสะดวกในช่วง เทศกาล การเดินทางนะครับบางคนก็ มึนเมามาแน่หลายนะครับช่วงนี้ นี่ครับรถเข้ากันทะลักหลายครับเช้าๆนี่ เราไปดูนะครับ ทางรถมาแต่ศรีสะเกษนะครับรถแต่เป็นศรีศรีรัตนะนะครับ พายุนะครับมาแต่ศรีสะเกษมากันทะลักหลายครับช่วงเช้าๆนี้ รถก็สิหลายในจังหน่อยก็ค่อยๆไปค่อยมาครับพี่น้อง นี่คือทางเข้าตัวอำเภอกันทรลักษ์นะครับ ตอนนี้แดดจ้าในจังหน่อยครับ แล้วจะมีทางยกระดับ ข้ามแยกบ้านกระแซงนะครับสวยงาม รถลายครับ อ่า โอเคครับตอนนี้เข้ามาสู่ทางมุ่งหน้าสู่อำเภอกันทรลักษ์ครับท้องฟ้าใสสดใสสวยงามทีเดียวนะครับ นะครับ แล้วจากมาสีขามสะพานยกระดับบ้านกระแซงครับพี่น้องครับ นี่ ทางใหม่ของศรีสะเกษนะครับ เป็นทางยกระดับข้ามแยกบ้านกระแซงนะครับ ข้างหน้านี่นะครับ ตัวนี้เป็นขนส่งนะครับ ด้านซ้ายขวามือนี่เป็นขนส่ง สำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษสาขากันทรลักษ์ครับ วิวงามครับ สวยนี่ครับ ทางยกระดับนะครับ ข้ามแยกเข้าบ้านกระแซงนะครับนี่ครับ ซอยเหตุการณ์จราจรคล่องโตนะครับ นี่ครับทางยกระดับนะครับ แล่นสบายครับถนนดี ถึงทางยกระดับแล้วลงมานะครับ เข้าสู่ตัวเมืองกันทรลักษ์แล้วนะครับ เป็นปั๊มบางจากของสหกรณ์การเกษตร กันทรลักษ์นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ปั๊มปตทนะครับ ด้านขวานะครับ บางจากนะครับของสหกรณ์การเกษตรกันทรลักษ์นะครับ สีเขียวออกตองเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซลูมิซูนะครับ ด้านขวาจะไม่ทันนะครับจะเป็นปั๊มปตท ตัวสาขาออกไปศรีสะเกษนะครับปตทแก๊สนะครับ ด้านซ้ายปตทน้ำมันด้านขวานะครับ บ้านกระบี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะ เข้าสู่ตัวเมืองกันทรลักษ์นะครับ เดี๋ยวจะถึงสถานีวิทยุของเราแล้วนะครับพี่น้อง แลนสบายครับ เอ็ม จี แซด เอส สองพันยี่สิบ นะครับ แลนมวน ทัศนวิสัยดีนะครับ ระบบการกระเทือนยอดเยี่ยมเลย โค้งข้างหน้านี่เป็นโกวันเฮาส์ครับโกวันเฮาส์สาขากันทรลักษ์นะครับ โกวันเฮาส์นะครับ ห้างโกวันเฮาส์วัสดุก่อสร้างนะครับ ทางซ้ายมือนะครับกรมบ้านเฮา ขึ้นเนินนี่ไปกับลงไปกับแม่นกันทรลักษ์นะครับ เอาละครับพี่น้องทุกคนครับก็มาถึงอำเภอกันทรลักษ์โดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ขอขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชม เอ็ม จี แซด เอส Channel นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขหลายๆกับการเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับนอกตรงไปก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับเดี๋ยวมีโอกาสท่านติดถ่ายถ้ำเพิ่มเติมให้เบิ่งแต่ว่าตอนนี้ มาส่งพี่น้องฮอดตัวเมืองกันทรลักษ์แล้วนะครับก็ ขอยุติ นะครับการ ถ่ายทำคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขหลายๆนะครับ พบกันใหม่เส้นทางต่อไปนะครับที่เป็นหม่องใดนั่นก็ติดตามทาง เอ็ม จี แซด เอส Channel นะครับเด้อตอนนี้ก็มาเข้าสู่ตัวเมืองกันทรลักษ์แล้วนะครับที่ฮอดศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกันทรลักษ์แล้วนะครับ ก็ถือว่าเข้าสู่ตัวเมืองนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาพี่น้องไว้ตรงนี้ซะก่อนนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับเดี๋ยวสิพาไป เลาะกันต่อกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ